กราบสวัสดีครับเราเทรนเนอร์ทุกๆคน วันนี้เราก็เข้าสู่โลกของโปเกมอนกันอีกแล้ว ในเกมโปเกมอน Extended เรียกเต็มๆก็คือ Pokemon Fire Red Extended นะครับทุกคน เราก็จะต่อจาก part ก่อนเลย ปาร์ตี้เราก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เลเวลก็ไม่มีการขยับยังเหมือนเดิมนะ ต่อจาก EP ก่อน เดี๋ยวผมขอไปเติม HP กันก่อนนะที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ แล้วเดี๋ยวเราลุยโรงงานไฟฟ้ากันเลยทุกคน เขาว่ากันว่าโรงงานไฟฟ้าเนี่ยจะมีโปเกมอนในตำนานอยู่นะ ซึ่งก็คือโปเกมอนทันเดอร์นั่นเองนะทุกคน เพราะว่าทันเดอร์ชอบมาชาร์จพลังในโรงงานไฟฟ้านะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าไอ้สิ่งที่เขาว่ากันว่ามันมีอยู่ในโรงงานไฟฟ้าจะมีจริงหรือเปล่านะ สิ่งที่เรียกว่าโปเกมอนในตำนาน เช็คยาแป๊บหนึ่งนะทุกคน รู้สึกตังหงิดตังหงิด ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราฉีด repel กันก่อน จากที่เช็คนะทุกคน ผมไม่มียาไอ้นี่นะตอนนี้ ผมไม่มียาแก้ชา ซึ่งเสี่ยงมากเลย เราเข้ามาในโรงงานไฟฟ้าแต่เราไม่มียาแก้ชานะ มีสิทธิ์ติดสูง Elixir นะ TM34 อะไรเผาๆก็ไม่รู้ มองไม่ทันนะ ไป นี่คือโรงงานไฟฟ้า เรารีบวิ่งไปเลยนะ ตอนที่โปเกมอนไม่เจอเรา โอเค ภาคนี้ดีนะ มีแจ้งเตือนด้วย เวลา repel จะหมด นี่ทุกคนเราเจอกับทันเดอร์จริงๆด้วย แต่ว่าเรายังไปไม่ได้อะมันติดหินน่ะ เราต้องมีท่า Rock Smash ก่อนนะตรงนี้ ซึ่งเรายังไม่ได้ในตอนนี้ ถ้าเรามีท่า Rock Smash เราก็สามารถมาจับทันเดอร์โปเกมอนในตำนานได้เลยนะทุกคน แต่ตอนนี้คือผมยังไม่มีอ่ะ แหมทุกคน ในที่สุดสิ่งที่เราได้ไปเอามาดักไว้ก็ได้ใช้สักทีนะ ผมบอกแล้วว่าให้ไปเก็บมาดักไว้นะ ถ้าแฟตเรียนได้อยู่2ตัว ผมจะเรียนให้กับเจ้าน้องหมายัมเปอร์นะ เปลี่ยนกับเทลวิปไปเลย ได้ใช้สักทีถ้าแฟตโอเค เป็นไงทุกคน ผมบอกแล้วว่าไปเอามากันไว้ก่อนนะ ถ้าแฟตเนี่ย Repel หลบได้ไหมเนี่ยคนเนี้ย หูหลบไม่ได้ ผมไม่ค่อยอยากโดนท้าสู้นะ ภาคนี้คือแบบ5ตัวทุกคน ปกติเราเจอแค่4ตัวนี่หว่า เทรนเนอร์แต่ละคนจะใช้โปเกมอนไม่ต่ำกว่า4ตัวนะ ในภาคนี้ แล้วก็จะมียากันประมาณ3ขวดนะ 2ขวดขึ้นไปอ่ะ มันก็เลยจะค่อนข้างทำให้เราแบบ เสียเวลาในการต่อสู้ แล้วก็จะทำให้เราเสีย PP ท่าด้วยนะ เปลืองยาด้วย มีเยอะทำไม มีตัวหนึ่งเลเวลสูงไปเลยก็จบเลยนะ เนี่ยเลเวลที่ส่งมา 25 ทั้งนั้นเลยนะ แต่เราก็ไปว่าเลเวลเขาไม่ได้นะ เพราะว่าโปเกมอนเรานี่เลเวลสูงแค่ตัวเดียวนะ คือโมจิจิบานะเริ่มต้นของเรานะ โปเกมอนตัวนี้ นี่ก็เป็นร่างสุดท้ายแล้ว ส่วนตัวอื่นนี่เลเวลยังไม่เกิน 20 นะ อีก 5 ตัวที่เหลือในปาร์ตี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าตัวนี้ตายเมื่อไหร่นี่คือร่วงนะ ปาร์ตี้เราเนี่ยร่วง คือเราต้องอย่าให้ตัวนี้ตาย ค่อนข้างเก่งนะ โมจิจิบานะของเรา ผ่านศึกมา3ยิมคือแบบ ไม่ตึงเลยอะเพราะว่าโปเกมอนเราแข็งแกร่งนะ แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ไปเก็บเลเวลนอกรอบเลยนะตัวนี้ จะมีก็แต่แบบเราเดินทางอะทุกคน ถ้าได้ดูผมมาทุกคนจะรู้นะว่า ตอนเราเดินทางเราโดนท้าสู้ทุกจุดเลยนะ ไม่เคยเดินหลบพ้นเทรนเนอร์เลยนะ เดินไปก็โดนเจอโดนเจออย่างเดียวเลย ไม่มี sense ในการหลบเลยอะ มันก็เลยทำให้เลเวลเราสูงนะตอนนี้ ลงไปก่อน แต่ผมก็ได้บอกทุกคนไปแล้วนะว่าถ้าผมมีเวลาผมจะไปเก็บเลเวลนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีเวลาจริงๆ วิธีที่จะทำให้ผมไปเก็บเลเวลให้โปเกมอนตัวอื่นได้ไวที่สุดก็คือต้องไปเจอทางตันนะทุกคน แบบว่าไปเจอเทรนเนอร์แบบเฝ้าทางผ่านไปแบบโหดๆอย่างเงี้ย โหดๆแบบว่าสู้ยังไงก็ไม่ชนะนะ แบบนั้นก็จะไปเก็บเลเวลเพิ่ม นี่อ่ะทุกคนเราติดชาจริงๆด้วย ผมบอกแล้วว่าเราเข้าไปโรงงานไฟฟ้าควรมียาแก้ชานะ แต่จะบ้าเหรอ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนะ แต่เราก็ติดชาอยู่ตอนนี้ ซึ่งเราไม่มียาแก้ชาเลย ซึ่งเป็นการผิดพลาดมากที่ไม่มียาแก้ชาติดมาในกระเป๋า มีแต่แก้พงแก้พิษอะไรแบบนี้นะ ไม่มี Rock Smash นะตรงนี้ เป็นท่าทำลายหินนะ Rock Smash แต่ถ้าเป็น Smash เฉยๆนี่เป็นท่าไม้ตายของออไมนะ ต่อยไปเรื่อยๆ เอ้ย Tackle มันพุ่งชน ต่อยอะไรของผมเนี่ย ผีกัดจู เหลือ3ตัว มิวแทง โปเกมอนตัวนี้นี่จำได้เลยตอนชิงเข็มกัดนะ สู้กับฮิโนฮาราชินะตัวนี้ ฮิโนฮาราชิของซาโตชิ อาเกฮันแม่เมื่อกี้ อีกทีเดียวเองบัตเตอร์ฟรี เจอตัวนี้ทีไรผมก็ต้องเล่าตลอดนะ ว่าเป็นโปเกมอนตัวแรกที่ซาโตชิได้ปล่อย ให้ไปอยู่กับบัตเตอร์ฟรีสีชมพูนะ ไปสร้างครอบครัวกัน PP เราหมดแล้วเนี่ย PP เป็นศูนย์เลยนะทุกคน ตายแล้ว PP เป็นศูนย์เลยเหรอ ยังไม่ทันออกจากถ้ำเลย ขอสลับเปลี่ยนก่อน ตัวนี้แล้วกัน โดนสะทอมล่วงไปเลยอะ เปลี่ยนเพื่อทำการฮิวยาก่อนนะ ล่วงไม่ได้นะตัวนี้ เดี๋ยวถ้ามันมีไอเทมไอ้นี่ขายเราต้องไปซื้อมาติดไว้นะ พวกรีวายอะไรแบบนี้นะ กันเหนียว มาเลยกาฝากไปก่อนแล้วกัน ติดชาตีไม่ออกทุกคน อ้าว 2 รอบติดเลยนะ ตีไม่ออก 3 เลยเหรอ เกินไปนะ ตีไม่ออก3ที นี่ถ้าเลเวลเท่ากันนี่ผมล่วงไปแล้วนะ ติดคีด้วยทุกคน ไซฮอน เหมือนเดิม ท่านี้นี่ PP จะน้อยนะทุกคน แต่ว่ามันแรงมาก แต่ข้อเสียก็เยอะนะ คือมึน ท่าที่เราเรียนได้ใหม่ท่านี้ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นท่าฝืน HP ให้กับเรานะ ใช้ได้10ครั้งเลยเหรอ แต่ผมไม่อยากเปลี่ยนท่าที่มีอยู่ตอนนี้เลยอะ เรามีท่าแบบยื้อ2ท่าแบบเผา HP ฝ่ายตรงข้ามนะ แล้วก็มีท่าโจมตี2ท่า ซึ่งผมว่ามันโอเคอยู่แล้วอะ จริงๆถ้าเปลี่ยนก็อยากเปลี่ยน tackle นะ แต่มันก็จะเหลือการโจมตีแค่10 PP อะ ซึ่งมันน้อยไปนะ ในการเดินทาง แล้วก็เป็นภาคนี้ด้วย ภาคนี้มันเน้นการต่อสู้ค่อนข้างมากนะทุกคน คนมีท่าโจมตีเยอะๆนะ เฮ้ย หลบได้คนแรกเลยนะเนี่ย โคตรเจ๋ง เฮ้ย แป๊บนึง เราไม่ได้หลบได้นี่หว่า อะไรของผมวะเนี่ย <laughs> เราเดินย้อนกลับนะทุกคน ผมก็ว่าอยู่ โอ้ เมื่อกี้ถ้าเราชิดซ้ายอีกหน่อยเราน่าจะรอดนะ แต่ว่าผมลืมอ่ะ ลืมคิดเลยว่าเราควรชิดซ้ายอีกหน่อยนะเมื่อกี้ เรียบร้อยไป ตีไม่ออกฮะ อีก3ตัวเนี่ย HP เราแดงแล้วนะ เราไม่มียาแก้อะ โปเกมอนชาวเราอีกแล้ว ไม่มียาแก้จริงๆหรอ แต่เรามีรีไว ไม่มีจริงแฮะ ซูเปอร์ไปก่อน ซูเปอร์ไป Tackle อ้าว PP หมดลืมเลย เป็นโปเกมอนพิษนะตัวนี้ พิษสายฟ้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นโปเกมอนในวี เป็นโปเกมอนในภาคกาล่านะ ขอให้ถึงโปเกมอนเซ็นเตอร์ไวๆเราจะไม่ไหวแล้วทุกคน เฮ้ย แป๊บนึง มี2ทางแยกเหรอ ไปทางไหนได้ล่ะ โดนท้าสู้ ไม่รู้ใช่ทางนี้ป่ะนะทุกคน ผมไม่ได้มา survey ไว้ก่อนนะ เอา PP หมด แล้วเราจะชนะไงอะ ไม่ได้ดูเลย PP หมดนะทุกคน ผมนี่แหละไม่ได้ดูเลยนะ ว่า PP โปเกมอนหมด สวยแล้ว จิกปะ อุ้ยแรงอยู่ถ้าจิกเรา ตัวนี้เราจิกไม่เข้าอ่ะ ผมจำได้ว่าเรามีนี่ไง Elixir โอเค ฟื้น PP ให้เรียบร้อย เปลี่ยนกลับมา มันจะฟื้นให้ทุกท่าเลยนะ แต่ว่าสูงสุดอยู่ที่ 10 เท่านั้นนะ Elixir โอเค เรียบร้อย 6 ตัวเลยนะ โซล็อกนะ แล้วเราตีมิดแบบนี้คือเราเสียท่าฟรีนะ เฮ้ย ไม่เสียนี่หว่า อ๋อ เราหลับอยู่เหรอ เราไปหลับได้ไงวะน่ะ เรียบร้อย เราต้องทำการเปลี่ยนโปเกมอนกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันตีต่อเนื่อง ขี้เกียจเติมบ่อยนะ hyper ไปเลยทุกคน ตัวนี้เราชนะได้ โอ้โห ไม่ทันได้ตี มา โอเค ได้เวลหน่อยเดียวเองนะ ตัวสุดท้ายแล้วทุกคน เงียดกาล่า เราต้องลงตรงนี้ปะเนี่ยมันมีทางแยกเยอะอะ ลงนี่ละกันไม่สนใจละ ตรงนั้นก็โดนท้าสู้แฮะ อ๋อตรงนี้ไม่มีอะไร สู้อีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะสู้บ่อยแท้ โปเกมอนเยอะเลยอ่ะ โอ้โหโดนมึนอีกชาเรายังไม่ออกเลยยังไม่หายเลยโดนมึนอีกแล้วนะ มันหลุดยากนะมันหลุดไม่ได้หรอกมั้งทุกคนถ้าเป็นชากับผิด นอกจากจะว่าจะเป็นท่าหลับนะถึงเราจะหลุดได้ด้วยตัวเอง ถ้าโดนชากับพิษนี้ต้องใช้ไอเทมเท่านั้นเลย สองตัวสุดท้าย ร่างแรก ตอนเราจับมามันวิวัฒนาการตอนเลเวล20นะ ไม่ได้จิตเนี่ย โจมตีมันไม่ได้เหรอ อ้าวใช้ท่าอะไรก็ตีไม่ได้ tackle เลยก็จบนะ โอเค ฮิวก่อน ต้องตุนยาไว้ให้เยอะกว่านี้ซะแล้วสิรอบหน้า อีเทอร์เป็น max เลยนะเมื่อกี้ รอมันหันทุกคน เอ้ยโอ้โห <laughs> นี่เรารอมันแล้วนะเมื่อกี้มันหันไปแล้วนะทุกคนเห็นปะแม่งหันไปแล้วก็หันกลับอ่ะ โอ้เหลี่ยมมันเยอะอ่ะ โอเคไปทุกคน เราต้องโดนท้าสู้อีกแล้วอ่ะ คือภาคนี้มันแบบถี่เกินอ่ะ ค่อยๆเดินเอ้าทุกคนคิดว่าไม่มีทางไป จะบ้ากันละมั้งไม่มีทางไป รออันนี้เราต้องรอของจริงละ หันไปปุ๊บนี่ไงเดินผ่านแบบ slow motion ช้ามาก ดีนะมันไม่หันมานะทุกคน โอ้โหเอ้ยทุกคนแต่เราเจอป้ายทางออกแล้ว ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายนะ หลังจากที่เราอยู่ในถ้ำนี้มาร่วม10กว่านาทีนะ เรากำลังจะได้ออกไปพบแสงอาทิตย์แล้ว แต่ว่า PP ท่าเราหมดผมเห็นอยู่ PP ท่าเราหมดทั้งสองท่าเลย ให้ตายเถอะ และเราก็ยังติดชาโอเคเมล็ดกาฝากเราได้ผลละ ผมว่าเราต้องหา นี่ไงใช้ไปก่อนเลย อันนี้ต้องเลือกท่า เอาท่าแรกไปแล้วกัน เลือกท่าแต่ว่าเราได้เต็มเลยนะ มี40ก็จะเต็ม40นะอันนี้ผมมีแค่35ท่า4ของเราใช้ได้แค่10ทีนะถ้าโจมตีอันนั้นอะผมเลยไม่เลือกนะ ผมต้องการท่าที่มันเยอะกว่า แล้วก็เจอเต้าตัวนี้ด้วยเราพุ่งชนธรรมดา HP มันยุบน้อยนะตัวเนี้ย มันเป็นหิง หลับเพื่อฟื้น HP นะทุกคน แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะการหลับก็จะอดตีไป2เทิร์นนะ เรียบร้อยไป ตัวสุดท้ายแล้ว ชนะตัวนี้เราก็น่าจะได้ออกจากถ้ำละ อารอน HP เหลืองทั้งคู่ แต่มันตีเราไม่ค่อยเข้านะ ผมบอกแล้วนะทุกคนว่าภาคนี้มันชอบทำการฟื้น HP นะ ฟื้นแต่พืช มันตีแข่งกับเราเลยนะทุกคน ไม่ เราจะไม่ประมาท โอเค เรียบร้อยนะ เอาไฟลงมาเผาเหล็กตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ คัดได้นะทุกคน เฮ้ย แต่ยังไม่ไป ขอออกไปข้างนอกก่อน เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ออกมาก็โดนท้าอีกแล้วอ่ะทุกคน ภาคนี้แม่งโคตรเหลี่ยมเลย เปลี่ยนก่อนไม่ไหว โอ้โห ทุกคน คือแบบ เกินไป เล่นกันขนาดนี้ก็เกินไป แม็กโพชั่นไปเลยนะผมอะหมดความอดทน ไฟไป ไม่ทันได้ใช้เลย ออกมาก็เจอเลยอะ เม็ดกาฝากไว้ก่อน แทคเคิล โอเค โห แล้วเยอะซะด้วยสิ โปเกมอน 5 ตัว แต่ผมสังเกตเลเวลของโปเกมอนเทรนเนอร์ข้างทางนี่จะอยู่ที่ 25 นะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยเกิน 25 นะ แต่ว่าจำนวนการใช้มันจะเยอะนะโปเกมอน โอ้ตีไม่ออก กลัว PP หมดอย่างเดียวแหละ เหลือ 9 แล้วนะ PP เรา Super Potion ดีกว่า โอเค อีวากเหรอ ขอกระฝากไปก่อน พิษไปด้วย Burn เราสาย burn โอเค เรียบร้อยนะทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อยสักที จะมีใครดักเราอีกปะเนี่ย ทุกคนผมว่าถ้าเราไปตรงนี้เราโดนสู้แน่เลยอะ แล้วถ้าเราวิ่งลงไปตรงเนี้ย ผม save ไว้ก่อนเลยนะทุกคน ผมอยากรู้ เริ่มจากในถ้ำละกัน ผม save ไว้แล้วนะ เมื่อกี้ save กันเหนียวนะ ไม่รู้ว่าเราต้องไปทางไหนก่อนอะ แต่ผมคาใจในนี้ ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรนะทุกคน เอ้า ทำไมใช้ไม่ได้อะ เอ้า ตอนแรกเราคัดได้นี่ทุกคน เฮ้ย เอ้า หรือว่ามันตัดได้ครั้งเดียวอ่ะ งงอ่ะ ทำไมเราใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ ฉีดไปก่อน อยากรู้อ่ะ ตอนแรกตอนเรามายังคัดได้อยู่เลยอ่ะ โอ้ ผมเสียดายว่าทำไมตอนนั้นผมไม่คัดนะ ตัวไหนเรียนคัดอยู่ตัวนี้ คัดไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน ตอนแรกเรามามันคัดได้นะ ผมจำได้ พอเราเฉาะไปแล้วมันก็ แต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปดูด้วยล่ะ พลาด พอกลับมาดูแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอะ โอ้ พลาดอะ อันนี้พลาด sorry เลยทุกคน ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะ อาจจะเป็นโปเกมอนในตำนานก็ได้นะ พลาดเลยอะ อันนี้ น่าจะเข้าไปดูก่อนนะ ทำไมเมืองนี้ไม่มีดนตรีครับ อ๋อ มันเปลี่ยนดนตรีอยู่ เมืองนี้น่าจะเป็นเมืองที่มีโปเกมอน tower แน่ๆ ฝนตกแล้ว ขอซื้อ item ก่อน เดี๋ยวจะซื้อแก้ชาไปกันด้วยนะ เมื่อกี้เราติดชาตั้งแต่ต้นทางเลยนะ ของดีนะอันนี้ ขอ2อันกันไว้ Super Potion 5,000 เลยเหรอ 4,000 พอ Get Ball ไปสักหน่อย เอาไว้จับโปเกมอนหายาก 5 ลูก แกชาอดิโดสอเวกกิ้ง แล้วก็ Super Repel ไปกันเลยทุกคน เราจะไปลุยในโปเกมอน tower จริงๆเราต้องไปตีฐานทัพแก๊งล็อกเก็ตก่อนนะ แต่ว่าผมขี้เกียจไปละ ผมขอลุยนี่ก่อนแล้วกันนะ ใน part นี้ ลุยโปเกมอน tower นี่แหละ คู่แข่งจะรออยู่ โอเคมาสู้กันเจ้าเกณฑ์ 5 ตัว หูเลเวลสูงอยู่ สูงเลยล่ะทุกคน โจมตีมิดได้ไงวะ เปลี่ยน โอเค ใช้ไม่ได้เหรอ สองท่านี้ใช้ไม่ได้นะ ใช้แต่ Tackle ก็ได้ Super Potion นะ เรียบร้อยไป นี่ เอ้ย ตัวนี้ใช้ไอ้นี่ไม่ได้นี่หว่า จะเปลี่ยนโปเกมอนประเภทไฟมาแต่คือเลเวลมันก็เกินไปนะ เปลี่ยนมาก็เป็นได้แค่ตัวประกอบนะ ประเภทไฟของเรา เหมือนมาเป็นโปเกมอนคั่นเวลานะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ร่วง โอ้โห ดูดิ เลเวลมันต่างกันอะมัน35ทุกตัวเลยอะทุกคน เกินไป มันจะขี้โกงละ แน่จริง1-1สิ ฮะ อู้ อีกทีเดียวเองอะ โอเค เรียบร้อย โอเค ไว้เจอกัน ไปทุกคน เราลุยเลย เราไม่ต้องกลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์หรอกนะ Repel เราหมดหรือ ก็ยังอยู่นี่ เราไม่ได้ต่ออายุ Super Repel แน่เลย เราเลยเจอโปเกมอนรัวๆ เอ้า เรายังไม่เจอโปเกมอนวิญญาณนี่หว่าทุกคน ผมเข้าใจผิด นี่เราต้องเจอตรงนี้นะ Undead อะไรเนี่ย โปเกมอนวิญญาณของจริงนะเนี่ย วิญญาณแม่คาราคาระนะ แต่ไออันที่ผมพูดก่อนหน้านี้ไม่ใช่นะ ผมเข้าใจผิดนี่หรอก อันนี้คืออันที่ใช่จริงๆนะ เลเวล30เราจะไม่เห็นตัวมัน เฮ้ย อย่าบอกนะทุกคนว่าถ้าไม่มีขุย ชัดเจนทุกคน ถ้าไม่มีขุย มันไม่ให้เราไปอ่ะ โอ้ ภาคนี้แม่งบังคับว่ะ เราตีมันไม่ได้อยู่แล้วนะ เห็นปะ มันก็บอกแค่ว่าออกไปออกไปนะ get out get out นะ ไปต่อไม่ได้อะทุกคน โอ้โห เข้ามาตั้งนาน สรุปเราต้องไปเอาขุยก่อน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเอาขุยก่อนละกัน ถ้างั้น แน่ ออกมาเลยโดยใช้เชือก ต้องมีขุยอ่ะทุกคน มันไม่ยอมให้เราข้ามขั้นตอนนะ ไม่มีขุยมันไม่ให้ขึ้นไปชั้นบน เมื่อกี้เราเหลือแค่ชั้นบนแล้วนะ โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT TOUCH ก็จะขอตัวลาไปก่อนเลย เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย